ที่ตรงนี้คาดว่าจะมีคนหลอกเอาเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อไว้นะคะ ก็ถ่ายภาพไปให้ดูต่อรองประมาณนี้นะคะ แล้วพอเอามาซื้อ ก็ถ่ายรูปไปให้ดูว่าทำแล้วจัดสวนแล้วทำอะไรแล้วประมาณนี้เนาะหลายแปลง แล้วก็ปล่อยรกร้าง พอได้เงินไปแล้วก็ปล่อยรกร้างได้เงินจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแหละ แล้วมาซื้อสมมติว่าที่ราคา50 ล้าน คุณก็ไปบอกพระเจ้าอยู่หัวว่า150 ล้านประมาณนี้นะ ก็ดูเอา ขอให้
ที่ตรงนี้ตรงเส้นสนามบินน้ำเลยกองสลากมา
พระเจ้าอยู่หัวได้ที่คืนนะคะ หนูสแกนไม่ผิดหรอกค่ะ
สามแยก
ขนาดพระคมเม้นเดียวนะ พระคมยังต้องออกจากวังอยู่กำแพงสูงขนาดนั้นหนูยังลากออกมาเข้าคุกแล้วนะเม้นเดียว
กรมพลาจะไปปากเกร็ดนะคะ น่าจะเป็นเงินของพระเจ้าอยู่หัวที่ถูกหลอกมาซื้อที่
ถ้าไหนผิดหนูก็จะรับผิด ถ้าไหนไม่ผิดหนูก็มั่นใจ
เงินพระเทพด้วยไหม
ขอให้พระเจ้าอยู่หัวได้ที่คืนนะคะ
เงินพระเทพด้วยเหรอ ประมาณนี้ค่ะ
ที่ตรงนี้อยู่เส้นสนามบินน้ำนะคะ เลยกองสลากมาใกล้ๆที่จะเลี้ยวไปแยกปากเกร็ดนะคะ เลี้ยวซ้ายไปแยกปากเกร็ดขวามือไปกรมพลาธิการทหารบกนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามซอย 48 นนทบุรีนะคะ
อยู่ตรงเส้นทางลัดรัตนทิเบศรนะคะ
ใกล้ๆกองสลากมีอยู่หลายแปลงนะคะ
ตรงซอยกาหลง
ถ่ายไปบ้างแล้วนะคะ แปลงก่อนหน้านั้นก็แปลงใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ก็อีกแปลง แล้วก็มีตรงนนนิชาอีกหนูไม่แน่ใจว่าใช่ของท่านไหม
ตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อเนื่องจากแปลงเนี้ยข้างกองสลากนะคะ ใกล้ๆกับปปช.
ก็นนนิชาก็ตัดออกไปนะคะ
ซอยแป๊บนึง
ตรงนั้นตรงสะพานพระนั่งเกล้า
เคยจำซอยได้
ขอให้พระองค์ได้ที่คืนนะคะ
นนทบุรี 48 เมื่อก่อนตรงเนี้ยรถชนวันละ5 ครั้งตรงแยกเนี้ย หนูเอาน้ำมนต์ถอนโบสถ์มาราดก็เบาไปหายไปแล้ว